คลิปนี้มาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องของ วิธีฝึกปฏิบัติให้มีสรณะ มีที่พึ่ง เพื่อให้เกิดศีลสมาธิปัญญา ที่จิตใจว่าควรจะปฏิบัติอย่างไร การตั้งใจนอบน้อมพระรัตนตรัย เป็นสิ่งที่เราควรกระทำอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ควรกระทำอยู่ทุกๆวัน คือการตั้งใจนอบน้อมพระรัตนตรัยถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ก็คือถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะกระทำอยู่ตลอดทำอยู่ทุกวัน หรือแม้แต่การสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ เพื่อให้เป็นศีลทำจิตใจให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลาย และอบรมปัญญา ให้เห็นสัจจะความจริงคือเห็นธรรม ควรจะทำให้มีขึ้นเป็นขึ้นอยู่ทุกๆวัน ทำให้มีปัญญารู้สัจจะที่เป็นความจริง เป็นกิจที่ควรกระทำทุกๆวันเช่นเดียวกัน หรือกิจที่ควรกระทำอยู่ทุกๆวันก็คือการเจริญพรหมวิหารธรรม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นสิ่งที่ควรจะปฏิบัติอยู่ตลอด ปฏิบัติอยู่เนืองๆปฏิบัติอยู่ทุกวัน หรือแม้แต่การแผ่ส่วนกุศลที่ได้กระทำแล้วให้แก่มนุษย์หรือเทวดาหรือสัตว์ทั้งหลาย อันนี้ก็ควรกระทำอยู่ทุกวันเช่นเดียวกัน การปฏิบัติแบบนี้ก็คือการหัดปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่มีสติพร้อมทั้งมีปัญญาเพื่อรักษาตนอยู่เสมอ การปฏิบัติดังนี้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรมของผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นชอบเป็นการปฏิบัติเข้าทางถูก ทางที่ชอบ การนอบน้อมในพระรัตนตรัยนั้น ก็อย่างเช่นที่เราสาธยายหรือสวดต่างๆก็คือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันนี้พวกเราก็ท่องอยู่หรือสวดสาธยายอยู่ทุกๆวัน คำแปลก็คือขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็คือพระองค์ท่านเป็นผู้ที่จำแนกแจกธรรมสั่งสอนสัตว์ทั้งหลาย อันนี้เป็นส่วนของพระกรุณาคุณ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ไกลจากกิเลสคือเป็นพระอรหันต์อันนี้เป็นส่วนของพระวิสุทธิคุณ ได้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอันนี้เป็นส่วนของพระปัญญาคุณ การเจริญแบบนี้ก็เป็นการได้นมัสการ พระพุทธเจ้าได้เจริญพุทธานุสติระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าไปพร้อมกับการที่เราตื่นเช้ามาเนี่ยทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ การตื่นเช้ามาสิ่งที่พึงกระทำในช่วงเช้า หรือในก่อนนอนในช่วงกลางคืน ก็คือการเจริญพุทธานุสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าและก็ควรกระทำอยู่เนืองๆทำอยู่ตลอดอย่างเช่นที่เราไปทำวัดต่างๆอย่างเงี้ยก็มีการสวดนะโมตัสสะ ความที่ตั้งใจระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ควรทำอยู่เสมอทำอยู่ทุกๆวันเพราะว่าผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาก็เป็นชื่อว่าได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอยู่แล้วหรืออาจจะถ้าไม่สวดนะโมตัสสะก็อาจจะสวดสาธยายคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะคือที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระธรรมเป็นสรณะคือที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นสรณะคือที่พึ่งเหตุที่เราต้องทำอยู่บ่อยๆเพราะว่าแม้แต่การที่เราเองนับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งจิตใจไม่ได้อยู่กับพระพุทธเจ้าพระธรรมหรือพระสงฆ์มากนัก หรือมากพอสมควรนะเพราะอะไรบางทีเราเองก็อาจจะได้จดจำมาแต่จิตใจไม่ได้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในนั้นเพราะนั้นเมื่อไม่ปฏิบัติให้มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในจิตใจ สรณะที่พึ่งจึงยังไม่แนบแน่นอยู่กับจิตใจ คือจิตใจไม่แนบแน่น ยังมีความหวั่นไหว แต่ถ้าหากว่าได้หมั่นระลึกถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง อันนี้จะนำให้ได้ทั้งศีลได้สมาธิและได้ปัญญา รวมถึงวิมุตติความหลุดพ้นที่สืบเนื่องกันไป เพราะว่าจิตใจตั้งอยู่กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งการปฏิบัติเนี่ยก็ต้องถึงใจคือใจเนี่ยต้องประกอบไปด้วยศีลสมาธิและปัญญาจึงจะก้าวไปสู่วิมุตติความหลุดพ้นได้ แต่ถ้าใจไปอยู่กับอารมณ์อื่นอย่างเช่นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ จิตใจก็ห่างพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อารมณ์ต่างๆก็ไหลเข้ามาสู่จิต ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็ไหลเข้ามาสู่จิต นำให้เกิดราคะเกิดโลภะความโลภอยากได้เกิดโทสะเกิดโมหะเป็นไปตามอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของกิเลสนั้นๆเพราะฉะนั้นก็จะทำให้อาสวะคือสิ่งที่ไหลเข้ามาพร้อมกับอารมณ์มีกิเลสด้วย ทั้งอารมณ์และกิเลสก็ไหลเข้ามาท่วมจิตมาขังอยู่ในจิตดองอยู่ในจิต เป็นอาสวะอนุสัยเนี่ยคือชีวิตของพวกเราส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าไม่ได้น้อมจิตใจเนี่ยมาอยู่กับสรณะคือที่พึ่งของจิตใจ อันได้แก่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จึงเป็นการปฏิบัติไม่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือไม่มีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ฉะนั้นต้องปฏิบัติอันหน้าสู่พระรัตนตรัย คือให้มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ โดยตรงก็คือหันจิตใจน้อมไปสู่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติขึ้นในทันที การปฏิบัติแบบนี้แหละที่จะนำพาให้ถึงสรณะ คือถึงที่พึ่ง ที่เป็นผู้นำหรือเป็นเครื่องนำจิตใจไปสู่ศีลสมาธิปัญญาไปสู่วิมุตติความหลุดพ้นได้ เพราะว่าความระลึกถึงเนี่ยเป็นอนุสติ เป็นประตูแรกที่จะนำจิตใจเนี่ยไปสู่คุณธรรม พร้อมทั้งผลของคุณธรรมด้วย ฉะนั้นสรณะหรือที่พึ่งเนี่ย ก็คือเป็นที่พึ่งของจิตใจนั่นเอง คือเป็นการนำจิตใจเนี่ยไปสู่ศีลสมาธิและปัญญาโดยลำดับ ซึ่งเครื่องนำจิตใจก็คืออนุสตินำพาให้จิตเนี่ยได้ศีล เมื่อได้ศีลขึ้นมาก็ถือว่าได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในขั้นศีล เมื่อเป็นสมาธิก็ชื่อว่าได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในขั้นสมาธิ เมื่อเป็นปัญญาก็ชื่อว่าได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในขั้นปัญญา และเมื่อเป็นวิมุตติความหลุดพ้นก็ได้ชื่อว่าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในขั้นวิมุตติ การปฏิบัติแบบนี้แหละชื่อว่าได้องค์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างสูงสุด ได้ชื่อว่าเห็นองค์ของพระพุทธเจ้าหรือได้ชื่อว่าเห็นธรรมนั่นเอง ดังที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ก็คือโยธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรมโสมังปัสสติ ผู้นั้นเห็นเรา โยมังปัสสติ ผู้ใดเห็นเรา โสธัมมังปัสสติ ผู้นั้นเห็นธรรม เพราะนั้นทุกกาลสมัยนับตั้งแต่ในสมัยพระพุทธเจ้า ที่ยังทรงดำรงพระชนชีพอยู่ เมื่อ 2,500 กว่าปีแล้ว ตลอดจนถึงมาในปัจจุบันนี้ และในสมัยที่จะเป็นไปในอนาคตก็จะเหมือนกัน คือในสมัยพุทธกาลนั้น แม้ผู้ที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า หรือใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้า แต่ถ้าจิตใจปราศจากพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังขานุสติ คือจิตใจไม่ถึงสรณะไม่มีที่พึ่ง อันเป็นเครื่องนำที่จะให้ได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญาได้วิมุตติขึ้นที่ตนเอง ก็เท่ากับว่าไม่ได้เห็นธรรม ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า แม้จะเห็นพระกายของพระองค์ ก็ชื่อว่าไม่รู้จักพระพุทธเจ้าไม่รู้จักพระธรรม ในการบัดนี้ก็เช่นเดียวกัน แม้จะอยู่ในสถานที่ใดก็ตามอยู่ในวัดอยู่ในโบสถ์หรือได้เห็นพระพุทธรูป ได้เห็นพระภิกษุสงฆ์หรือขณะนี้ได้ยินเสียงธรรมะที่สนทนากันเนี่ย แต่จิตใจไม่ได้รับเข้ามา คือไม่มีพุทธานุสติ ไม่มีธรรมานุสติ ไม่มีสังขานุสติ ไม่มีสรณะคือที่พึ่งของจิตใจแล้ว แน่นอนย่อมไปในทางที่เป็นอกุศล เท่ากับว่าจิตใจไม่ได้พึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ เท่ากับว่าไม่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ที่จะนำจิตใจเนี่ยไปสู่ศีลสมาธิและปัญญาวิมุตติโดยลำดับ ฉะนั้น เมื่อไม่มีที่พึ่งหรือสรณะที่นำจิตใจเนี่ยไปสู่ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติก็ได้ชื่อว่าไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เห็นธรรมในอนาคตก็เหมือนกันถ้าปฏิบัติลักษณะแบบนี้เพราะนั้นต้องให้มีสรณะมีที่พึ่งก็คือญาณที่จะนำพาให้ไปสู่จุดหมายปลายทางได้ซึ่งถ้าปฏิบัติถูกแม้แต่ครั้งพุทธกาลก็ตามหรือในการบัดนี้ก็ตามในการเบื้องหน้าอนาคตก็ตามถ้าจิตใจเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติแล้ว จิตใจคิดที่จะพึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อาศัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะคือเป็นที่พึ่งนำจิตใจไปสู่ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติก็จะเกิดขึ้นได้ก็จะได้เห็นพระพุทธเจ้าได้เห็นพระธรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็จะรวมอยู่ในคำว่าอมตะธรรม เป็นธรรมะที่ไม่ตายเป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลาดำรงอยู่ทุกกาลสมัยทำให้ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเรียกว่าเป็นอมตะคือความไม่ตายเรียกว่าไม่แก่เรียกว่าไม่เกิดด้วย เพราะว่าเป็นสภาพที่มีอยู่ที่เรียกว่าของจริงของแท้ ดำรงอยู่ทุกกาลสมัยเพราะฉะนั้นการที่มาปฏิบัตินอบน้อมในบทที่เราสวดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหรือบทพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอันนี้ก็ควรจะมีอยู่ในจิตใจ จิตใจจะได้ไม่ห่างจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์การปฏิบัติแบบนี้จิตก็จะได้ถูกนำไปสู่ความเป็นศีลความเป็นสมาธิความเป็นปัญญากับทั้งความเป็นวิมุตติหลุดพ้นไปได้ฉะนั้นสรณะเนี่ยจึงเปรียบเสมือนพาหนะเมื่อขึ้นไปนั่งอยู่บนพาหนะเหล่านี้แล้ว ก็จะนำไปสู่ปลายทางได้ที่ถูกต้อง คือนำไปสู่ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติโดยลำดับนี่ก็จะเป็นความสำรวมเป็นความปกติทางกายทางวาจาทางใจ ห่างไกลจากความประพฤติ ที่เป็นภัยเป็นเวรทางกายทางวาจาทางใจทั้งหมดจิตใจก็จะมีความสำรวมจิตใจมีความปกติสงบอันนี้แหละเป็นศีลแท้ ปรากฏอยู่ที่จิตเป็นความปกติ ทำให้ห่างไกลจากภัยเวรทั้งหลายคือห่างไกลจากกองกิเลสกองความโลภกองความโกรธความหลง หรือไกลจากกองราคะโทสะโมหะนั่นเองสมาธินั้นก็คือความตั้งใจมั่นอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลายโดยที่ไม่น้อมไปในทางอกุศลแต่ก็ยังสามารถที่จะสงบกองกิเลสได้ สามารถที่จะป้องกันกองกิเลสได้เพื่อไม่ให้ดึงจิตใจเนี้ยไปในทางที่เป็นอกุศล ทั้งนี้ก็ด้วยจิตใจตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลายไม่วอกแวกไม่สัดใส่ไปในอกุศลธรรม อันนี้เรียกว่าเป็นสติเป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นสมาธิจึงไม่ได้หมายถึงว่าต้องหัดนั่งปฏิบัติในสติปัฏฐานเท่านั้นหรือในอารมณ์อื่นๆที่เป็นกุศลเพื่อทำจิตใจนี้ให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลายเพราะว่าการที่เราเดินยืนนั่งนอนเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับจิตเพราะนั้นก็ต้องมีการฝึกอบรมให้มากแต่จิตที่มีสมาธิเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยจะน้อมไปในทางที่เป็นกุศลได้ง่ายแต่ถ้าจิตที่ไม่มีสมาธิก็สามารถที่จะน้อมไปในด้านอกุศล เพราะนั้นถ้าจิตมีสมาธิเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ก็จะไม่น้อมไปในด้านอกุศลธรรมทั้งหลาย คือไม่ทำการงานทั้งหลายให้เป็นอกุศล ไม่กระทำทางกายทางวาจาทางใจให้เป็นอกุศล แต่จะทำการงานทั้งหลายให้เป็นกุศลแทน คือไปในทางที่ถูก ไปในทางที่ชอบ อย่างเช่นพวกเราเป็นคฤหัสถ์จะประกอบอาชีพใดก็ตาม จะเป็นการงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ทำการนั้นให้เป็นกุศล ไม่ให้เกิดอกุศลได้ ก็ชื่อว่าจิตมีสมาธิ คือจิตตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว นี่แหละสมาธิที่ควรทำให้มีอยู่เป็นประจำ หรือแม้แต่การทำการงานอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตใจเนี่ยก็ต้องทำงานพร้อมกับร่างกายเนี่ยก็ต้องคู่กันไป แต่ถ้าหากจิตใจน้อมไปในอกุศลธรรมทั้งหลาย ก็ต้องรู้จักห้าม ต้องรู้จักฝึก โดยที่มีสติพร้อมทั้งปัญญาคอยรักษาจิตใจอยู่เสมอ เมื่อปฏิบัติได้ดังนี้แล้วชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้สมาธิในกุศลธรรมทั้งหลาย ที่เรียกว่าทำสมาธิมีอยู่เป็นประจำ และสามารถที่จะทำให้จิตใจเนี่ยเป็นจิตตสมาธิ คือเป็นสมาธิแห่งจิต คือทำให้จิตเนี่ยมีอารมณ์เป็นอันเดียว ในเวลาที่ต้องการได้สะดวก เช่นในขณะที่ประกอบการงานทั้งหลายจิตก็ทำการงานนั้นๆ ประกอบการงานเหล่านั้น ก็จะเป็นทำให้จิตเนี่ยตั้งมั่น คือเป็นการประกอบไปในทางที่เป็นกุศลที่ถูกต้อง ไปในทางธรรม ไม่เป็นไปในทางอธรรม หรือแม้แต่คิดที่จะพักสามารถก็พักจิตได้ ไม่เอาเรื่องต่างๆ การงานมาเป็นกังวล ที่จะทำให้จิตเนี่ยไม่ได้พัก ดังนั้นผู้ที่มีการฝึกอบรมจิต มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เมื่อเวลาพักจิตก็พักได้ พักวิตกกังวลต่างๆ มาอยู่กับความสงบได้ จะเป็นความสงบที่ไม่มีนิมิต คือไม่มีอารมณ์อันใดสำหรับเป็นที่ตั้งของจิต หรือแม้แต่ความสงบที่มีนิมิตก็ตาม มีอารมณ์อันใดสำหรับที่ตั้งของจิตกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้ให้เป็นจิตตสมาธิได้ คือสามารถควบคุมได้ จะให้หลับเมื่อใดก็ได้ จะให้ตื่นเมื่อใดก็ได้ และเมื่อถึงเวลาที่จะทำการงานอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตก็สามารถทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น ไปในทางที่ถูก ไปในทางที่ชอบเป็นกุศลเป็นธรรม เป็นบุญ อันนี้เรียกว่าจิตตสมาธิ และปัญญาก็สืบเนื่องมาจากศีลจากสมาธิเช่นเดียวกัน เมื่อปฏิบัติได้ศีลสมาธิก็เกิดปัญญาได้ จิตเป็นศีลเป็นสมาธิแล้ว จิตเนี่ยย่อมน้อมเพื่อไปรู้ได้ ก็คือรู้จักเหตุจากผลตามที่เป็นจริง รู้จักเหตุผลในด้านการงานที่ทำก็คือรู้จักเหตุผลในด้านของกรรม กรรมดีกรรมชั่ว รู้ว่าเนี่ยคือกรรมดี รู้ว่านี่คือกรรมชั่ว รู้ว่ากรรมดีให้ผลดี กรรมชั่วให้ผลชั่ว กรรมดีให้ผลเป็นสุข กรรมชั่วให้ผลเป็นทุกข์ ก็จะทำให้รู้จักเหตุผลทางกรรม ตลอดจนถึง รู้เหตุผลทางอริยสัจรู้จักทุกข์เหตุเกิดของทุกข์รู้จักนิโรธความดับทุกข์รู้จักมรรคธรรมปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้โดยลำดับเมื่อบังเกิดความทุกข์ขึ้นก็สามารถรู้จักว่านี่คือทุกข์รู้จักตัณหาว่าเป็นเหตุให้เกิดทุกข์รู้จักความดับตัณหาเป็นความดับทุกข์รู้จักรักษาศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคมีองค์แปดเป็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์จะสามารถปฏิบัติจิตนี้ให้เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาขึ้นได้ทำให้รู้จักเหตุจากผลและก็สามารถที่จะดับตัณหาได้เพราะว่าเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ในจิตใจนั่นเองฉะนั้นหากว่าจะมีการฆ่าการทำร้าย หรือการทำลายล้างด้านตัณหาในจิตใจตัวเองไม่ใช่ไปฆ่าหรือไปทำลายผู้อื่นสัตว์อื่น แต่ให้มาฝึกอบรมที่จิตใจของตัวเราเองเมื่อพิจารณาอย่างนี้จะรู้จักคำว่าความดับตัณหา คือดับในจิตใจนั่นเองเป็นเหตุดับทุกข์ ทุกข์ใดๆเกิดขึ้นก็สามารถที่จะดับด้วยตัวเองคือด้วยปัญญาความรู้เท่าทันที่สืบเนื่องมาจากสมาธิสืบเนื่องมาจากศีล เพราะถ้าไม่มีศีลสมาธิก็ไม่มีไม่มีสมาธิปัญญาก็ไม่มี และไม่มีปัญญาสมาธิก็ไม่มีไม่มีสมาธิศีลก็มีไม่ได้ ทั้งสามเนี่ยจึงต้องอิงอาศัยกันและกันอยู่ด้วยกัน ดังนั้นเมื่อรู้จักทางปฏิบัติดังนี้ก็ต้องตั้งใจนอบน้อมถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอยู่ทุกวัน จิตใจก็จะเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องนำตนไปสู่ศีลสมาธิปัญญาหรือวิมุตติความหลุดพ้นโดยลำดับและจิตใจที่ประกอบด้วยความนอบน้อมประกอบไปด้วยสรณะศีลสมาธิปัญญาตลอดจนถึงวิมุตติความหลุดพ้นดังนี้ ย่อมเป็นจิตที่มีความเกษมสวัสดี เป็นทางที่ถูกที่ชอบเนี่ยนี่คือลักษณะของการมีสรณะ ที่พึ่งก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง